สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องชูชิเอเทนนะครับ วันนี้เราจะมาดู ว่าเรามีหน้าอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ชูชิเอเทนนะครับ อันนี้คือ หน้าแคลิฟอร์เนียครับแคลิฟอร์เนียไข่กุ้งแดงนะครับ2ชิ้น อันนี้หน้าสาหร่ายเขียวญี่ปุ่นครับ มายองเนสปูอัด แล้วก็นี่ ยอแผ่นนะครับยอแผ่น นี่หน้ามากิครับ2ชิ้น นี่วาซาบิแล้วก็นี่มายองเนสครับ นี่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วมันกินอยู่ไกลมองไม่เห็นชิ้นชูชินะครับ นี่ครับ แต่ละชิ้นน่ากินไหมครับ เจอกันได้พรุ่งนี้บ้านสงแคนนะครับ เขตอบต.กู่กาสิงห์นะครับพรุ่งนี้ครับ นี่ เราจะมาชิมดูนะครับว่าอร่อยไหม เติมวาซาบินะครับ ใส่นิดเดียวแค่นี้ ตามด้วยมายองเนส อร่อยครับ ต่อไปเป็นมากิครับ สำหรับมื้ออื่นบ้านสงแค้นนะครับมีหนวดหมึกยักษ์นะครับคำใหญ่ๆโตๆนะครับเจอกันมื้ออื่นบ้านสงแค้นนะครับเด้อ ปวดมายองเนสนะครับหน้านี้อร่อยมาก เล็กหน่อยมากขนาดครับหน้านี้ ผมใหญ่ก็กินดีแซ่บ สาหร่ายเขียว สำหรับบ้านเฮาที่คนบ่เคยกินนะครับ ให้ไปชิมได้บ้านหนองแคนนะครับ มื้ออื่น อยากให้ลองเบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดนะครับ วาซาบิหอมๆ ครับ เสียบกับสาหร่าย นี่ วาซาบินะครับ ยังหอม อร่อยนะครับ จบคลิปอยู่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง กินก่อน หิว แซ่บ